สวัสดีคุณลูกค้าร้าน Perfume by Dinsorphun ทุกคนนะคะ วันนี้ดินสอปุ้นเนี่ยก็ได้มีการนำน้ำหอมขวดใหม่เข้ามาในร้าน นั่นก็คือ Burberry her edp นั่นเอง ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าเป็นขวดที่ขายดีที่สุดของร้านเราเลยนะคะ ก็เปิดมาไม่ต่ำกว่า ห้า ขวดแล้วค่ะ แต่ว่าน้ำหอม Burberry her edp เนี่ย นอกจากมันจะได้รับความนิยมในร้านแล้วยังเป็นน้ำหอมที่ได้รับความนิยมในท้องตลาดด้วยนะคะทำให้ของเนี่ยมันขาดไปช่วงหนึ่งเลยนะคะ ก็ได้มีการตามหากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าณจุดนี้นะคะก็คือมีของปลอมออกมาเยอะมากด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้แม่ค้าเลยจะมาสอนวิธีดูน้ำหอม Burberry her edp แบบแท้และปลอมนะคะ อันนี้แม่ค้าซื้อกล่องซีลมานะคะ แต่ว่าแม่ค้าดึงซีลทิ้งไปแล้ว ก็จะมารีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะคะ อันดับแรกเลยมาดูกันที่ตัวฝานะคะ ฝาของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีชมพู สีชมพูเป็นสีชมพูอ่อนหวานนะคะ ไม่เข้มไม่หม่นไม่สีเทานะคะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้ ไม่เข้มกว่านี้และไม่อ่อนกว่านี้นะคะ แล้วก็ตัวฝาเนี่ยจะให้ดูว่าข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ แกะยากมากแกะมือเดียว เห็นไหมคะ จุกตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ บางของปลอมนี่ก็ทำจุกตรงนี้เนี่ยเป็นสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในการจับผิด แล้วก็ดูสภาพรอบๆของขวดนะคะว่าทำได้เรียบร้อยไหม อันนี้ก็ทำได้เรียบร้อยดีนะคะ เพราะว่าขวดปลอมบางขวดเนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่มีการเลียนแบบแบบทำตรงนี้ชำรุดบ้าง ทำตรงนี้อาจจะมีรอยบ้าง หรือผ่านการใช้งานมาแล้วบ้างนะคะ อันนี้เป็นฝานะคะ ต่อมามาดูกันที่คอขวด คอขวดเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดตัวปลอมหรือว่าไปเจอร้านไหนที่เป็นสีเงินก็สันนิษฐานได้เลยนะคะว่า Burberry her edp ร้านนั้นนะคะปลอม ก้านนะคะจะใสแบบนี้นะคะ แล้วก็สีน้ำเนี่ยจะมีความเป็นสีชมพูอ่อนมาก จนแทบจะเป็นสีน้ำใสเลยนะคะ แล้วก็ฟอนต์ ฟอนต์ของตัว Burberry เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเจอฟอนต์ที่เปลี่ยนไปจากนี้ก็สันนิษฐานได้นะคะว่าเป็นของปลอม แล้วก็ลักษณะของขวดเนี่ยเขาจะทำค่อนข้างเนี้ยบพอสมควรนะคะ มีความสมมาตรแล้วก็มีความใส ภายในเนี่ยก็ไม่มีตะกอนไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่อันนี้ตูดขวดนะคะ เลขเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถเช็คได้ แต่อีกในกรณีนึงก็คือของปลอมเนี่ยก็สามารถเช็คเลขได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีการนำโค้ดมารีซ้ำ เพราะฉะนั้นการเช็คโค้ดอย่างเดียวก็ไม่สามารถช่วยได้ ต้องอาศัยวิธีการจับผิดอย่างอื่นตามด้วยนะคะ ลำดับที่สำคัญที่สุดของ Burberry her edp นะคะ ก็คือตรงนี้ ตรงก้านสปริงนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีสปริงยื่นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ในขณะที่น้ำหอมหลายๆแบบนะคะ จะมีการปลอมโดยที่เขาจะทำการแงะฝาออก แงะตัวจุกเนี่ยออก แล้วก็กรอกน้ำเข้าไป จังหวะที่แงะฝาจุกออกเนี่ยค่ะ ตัวสปริงเนี่ยมันจะยื่นออกมา ก็ทำให้สันนิษฐานได้ทันทีว่าน้ำหอมนั้นนะคะ เป็นน้ำหอมปลอมหรือว่าน้ำหอมกรอก ก็มันก็เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างหนึ่งนะคะ แม่ค้าก็เลยจะมาสอนวิธีดูของแท้ปลอมไว้นะคะ ต่อมามาดูกันที่กล่อง Burberry her edp นะคะ กล่องจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นสีชมพูนะคะ คาดสีอ่อนๆ แล้วก็มี คิว อาร์ code คล้ายกล่องด้วยแบบนี้เลยนะคะ ตัวเลขเนี่ยก็ตรงกับตัวขวดไหม ตรงนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะทั่วไปของกล่องค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลย ก็คร่าวๆสำหรับการดูแท้ปลอมของ Burberry ก็ประมาณนี้นะคะ แม่ค้าก็ได้หามาเปิดให้คุณลูกค้านะคะ ได้ไปแบ่งกันทดลองดมนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามน้ำหอมร้านเราด้วยนะคะ ร้านเราแท้ทุกหยดสดทุกอนูค่ะ